อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ว่าด้วยการพึ่งตนนะครับ อันนี้พี่โอมจะบอก ในการพึ่งตนยังไง ที่จะทำให้เราเป็นบุญมากที่สุด การพึ่งตน ก็ สามารถ พึ่งตัวเอง เป็นครูตัวเอง เป็นหมอตัวเอง เป็นทั้งครูน้อย เป็นทั้งครูใหญ่ เป็นทั้งภารโรง เป็นทั้งนักเรียน เป็นทั้ง ผู้ที่จะก่อสร้าง โรงเรียนด้วยตัวเอง ด้วยมือของตัวเอง ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง สากกระเบือ ยัน เรือรบ รบ ร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง เป็นคำที่มาของพระเจ้าสิบทิศ ด้วยการพึ่งตัวเอง และดูแลตัวเอง เป็นครูของตัวเอง เป็นอาจารย์ของตัวเอง เป็นที่พึ่งแห่งตัวเอง และตัวเองนั่นแหละจะสำเร็จด้วยตัวเอง ความสำเร็จด้วยตัวเองคือ ความสำเร็จในคำว่าไม่มี คำว่าไม่มีในโลกนี้ นะก็คือ หนึ่ง ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวล ไม่มีความเสียใจ ไม่มี อีกแล้วแห่งความเสียดาย ในวัฏสงสาร และไม่เสียใจ ที่ได้เกิดมา ไม่เสียใจ กับการพลัดพรากจากกัน เพราะเรารู้ว่าการพึ่งตน อัตหิอัตโนนาโถนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เรา เข้มแข็ง สาธุ